ตกแลงมามื้อนี้ก็คือเก่าหั้นล่ะทุกคนเอ้ยแอนไปเปิดเบิ่งอาหารที่อั่นแม่ย่าเลาเฮ็ดไว้หั้นนะเพราะว่าแม่ย่าหั้นก่อนเลาสิไปเฮ็ดเวียกแล้วเลาอั่นแต่งกินไว้ให้ก่อนสินะมื้อก็แนวนั้นแหละก่อนเลาสิไปเวียกนะเลาก็จะแต่งแบ่งใบแนวกินปะไว้ให้กินสินะเพราะว่าเลาเข้าเวียกกะค่ำหั้นนะประมาณสี่โมงแลงนี่ว่าเลาไปเวียกหั้นนะเลาก็แต่งกินแลงปะไว้ตั้งแต่สามโมงว่าแต่ละมื้ออั่นเลาเฮ็ดกินแนวที่แอนบ่อยากหั้นนะแอนก็บ่กินคือเก่าสินะได้คันแอนบ่อยากแอนก็มาหาเฮ็ดกินเองสินะเฮ็ดอาหารลาวเรากินเองสินะกินอาหารอันของเขาเจ้าซุมื้อหั้นก็บ่ไหวดอกทุกคนเอ้ยแซ่บมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันก็แซ่บคนละแบบกันหั้นล่ะแต่ว่าเราก็กินบ่อิ่มหั้นนะ
แต่ละ เพราะ ประมาณ แต่หากแหละ มื้อ สิให้ เรื่อง มื้อใด
คันแอนกินอาหารเขาเจ้าเทื่อใดนี่ดึกๆมาหิวข้าวตลอดเพราะว่ากินบ่ได้หลายหั้นเดะคันกินอาหารเขาเจ้านะแอนกินข้าวนะครึ่งถ้วยน้อยๆคันมื้อใดแอนเฮ็ดอาหารลาวกินเองนี่แฮ่ไคแด่กินข้าวหลายสินะบัดนี้อั่นเราก็กินข้าวจ้าวอยู่แล้วเนาะกินข้าวจ้าวพัดกินน้อยนี่มันดึกมามันก็หิวสินะมันบ่คือข้าวเหนียวเราได้ข้าวเหนียวเรานี่กินแล้วมันอิ่มได้โดนได้ข้าวเหนียวเรานะนี่เราก็แบบว่าเรากินเคยกินข้าวเหนียวมาแต่ยังน้อยพู้นมาเนาะว่าบ่ลืมกินข้าวจ้าวหั้นนะแอนมาใหม่แฮ่งหายอยากข้าวดึกตลอดแปดโมงแลงนี่อยากกินข้าวแล้วเพราะว่าอั่นอยู่พีเขาเจ้ากินอั่นข้าวแลงตั้งแต่ห้าโมงแลงพู้นเดะทุกคนห้าโมงแลงหกโมงแลงสินะกี้แอนมาอยู่ใหม่ๆหั้นนะอยากข้าวดึกก็บ่กล้าลุกไปกินเด้ทุกคนคือว่าละมาใหม่ๆแบบยังเก่งยังบ่ลืมอยู่หั้นนะแบบก็เกรงใจเขาได้หั้นนะเราบ่ลืมข้าวจ้าวเด้บ่ลืมกินข้าวจ้าวเนาะเราเราอยู่ลาวแบบกินแต่ข้าวเหนียวเราซุมื้อมากินข้าวจ้าวบัดนี้นะแบบมันก็หิวไวเด้กินข้าวจ้าวนะแล้วก็กินแบบจะได้บ่กินบ่อิ่มหั้นนะกินข้าวจ้าวอิ่มอยู่หักอิ่มเบิดเดียวสินะกินข้าวจ้าวนะมาเดี๋ยวนี้แฮโอ้ยลืมแล้วเดี๋ยวนี้นะซนแล้วอยากเก้าโมงสิบโมงก็ลุกมากินแอนนะหากว่าแอนก็เริ่มลืมข้าวเจ้าแล้วนะแบบกินซุมื้อเนาะแล้วแบบมันลืมหั้นนะก็ว่ายังบ่ทันลืมยังบ่ทันชินดีเทื่อสินะแต่ก็ว่าเออโอเคได้แล้วสินะปรับจูนกับการกินข้าวเจ้าได้แล้วสินะกับการกินแบบข้าวเจ้าแบบเออกินได้ทุกมื้อแล้วสินะมื้อนี้ส่วนหลายแอนก็นึ่งแต่ข้าวเหนียวกินหั้นแหละข้าวเหนียวก็สองสามมื้อนึ่งเทื่อนึงแอนจะนึ่งไว้ตอนเช้าแล้วก็ไว้กินตอนแลงพร้อมสินะว่าเสียดายอย่างหนึ่งเสียดายอันบ่มีแอปข้าวหั้นแหละทุกคนแอนนึ่งละอาศัยอันที่แลบอาหารแล้วมันแบบมันเป็นเสื่อยๆเยื่อยๆจั่งใดบุทุกคนเวลาเราไปอุ่นมื้อแลงและอีกอย่างเรานึ่งใส่หม้อซึ้งเด้หั้นนะข้าวมันแบบบ่งามบ่กินบ่แซ่บคือนึ่งใส่หวดเราได้เรานึ่งใส่ซึ้งนี่เอาผ้าอันรองอยู่เอาผ้ารองลุ่มก่อนเราสิวางข้าวใส่หั้นนะแต่มันก็เป็นเละๆอยู่เทิงผ้าหั้นแหละนึ่งทีแรกจนว่าได้เอาทิ่มครึ่งหนึ่งได้อันเอาแต่ทางเทิงหั้นนะข้าวเหนียวสุกมื้อหน้าก่อนแอนสิสั่งอันหม้อนึ่งกับหวดแอนเข้าไป
หนึ่ง นะ มื้อนี้ แบบว่า ตอน สินะ แต่ คนเอ แนว บัดนี้ แต่ บ่ แต่ แต่ แบบว่า แต่ซุ ส่วนหลาย ก็ยัง แอนเอ นะ คน แอน ก็ยัง แอน
search เบิ่งอันแอปสั่งเครื่อง search เบิ่งอยู่ในเน็ตหั้นนะก็มีอยู่ได้หม้อนึ่งแต่ว่าหวดนี่บ่อยากงามปานใดทุกคนเอ้ยคือจะได้บุหวดหั้นนะก็ว่าก็พอนึ่งได้อยู่สินะหวดหั้นนะมื้อหน้าก่อนแอนสิลองสั่งมาเบิ่งนึ่งใส่หวดเฮาแบบหอมๆสิทุกคนต่างกันเด้อนึ่งข้าวเหนียวใส่อันหวดกับนึ่งข้าวเหนียวใส่หม้อซึ้งหั้นนะเฮานึ่งใส่หวดนี่ข้าวเฮาสินุ่มแบบสิอ่อนดีแบบว่าอ่อนดีกว่าเก่าหั้นนะนึ่งใส่ซึ้งมันก็อ่อนอยู่แต่ว่ามันก็บ่อ่อนอันแบบทออันนึ่งใส่หวดเฮาหั้นแหละเนาะทุกหม้อนึ่งกับหวดอันอยู่ในเน็ตหั้นนะเขาเจ้าจะขายอันเป็นชุดเลยได้ทุกเขาเจ้าจะขายเป็นชุดเลยสินะแบบว่า
นะ แต่ ก่อน เอ คัน สินะ คน คน
หม้อกับหวดหั้นนะแต่ว่ามันก็บ่ได้แพงเด้ล่ะทุกคนร้อยปลายหยวนนี่หว่าหม้อหนึ่งกับหวดอันนึ่งข้าวเฮาหั้นนั่นล่ะทุกคนเอาไว้มื้อหน้ามื้อหน้าแอนสิสั่งมานั่นล่ะทุกคนเอ้ยแล้วนี่ภาพเฮาก็ไปฮอดไสแล้วฟางฟ้อยไล่แอนลืมบอกทุกคนไปมื้อนี้แอนสิปิ้งหมูกินเด้อทุกคนปิ้งซี้นหมูติดมันหั้นนะสิปิ้งหมูหั้นแอนก็เอาเนื้อหมูไปซอยหรือว่าหมักไว้ก่อนหมักหมูปะไว้แล้วแล้วแอนก็สิไปตัดไม้หีบเด้อมื้อนี้ทุกคนแอนสิปิ้งใส่ไม้หีบเอาได้แบบอยากได้ฟีลแบบบ้านเฮาได้หั้นนะก็สิปิ้งใส่ไม้หีบอย่างก็ซอกหาเหล็กปิ้งบ่เห็นได้หั้นแหละทุกคนเอ้ย
ก็ ก็ อืม ก่อน เพราะอยาก หั้นนะ
แต่ก็ว่าถึงสิมีเหล็กปิ้งแอนก็สิปิ้งใส่หีบคือเก่าหั้นล่ะวะว่าปิ้งใส่ไม้หีบกับปิ้งใส่อันเหล็กปิ้งหั้นนะมันต่างกันได้ทุกคนฟีลนะสิได้ปิ้งอันเนื้อหมูก็จะว่าคำทุกคนดังไฟถ่านนานติดได้หั้นแหละทุกคนถ่านอันอยู่จีนนี่คือว่าดังดังนี่นานติดจังแต่ก็ว่าถ้าได้อันได้ติดแล้วแล้วก็นานมอดสินะถ่านอยู่นี่นะทุกคนแล้วนี่ปิ้งซี้นหมูเฮาก็สุกแล้วก็สิได้ประมาณนี้แหละทุกคนซองอันไม้หีบอยู่อันเตาไฟหั้นยังบ่ทันสุกเทื่อนี่ทุกคนเฮาก็ตัดภาพมาบัดแล้วเฮ็ดเลยเด้อเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บอยู่บ่ทุกคน
แบบ กว่า เด้อ ได้ ก็ ยัง ทุกคน